ครับผมกฤษพ่อขอเล่าและนี่คือ Dadboardstory สรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเงินรอบตัวเพื่อให้คุณรู้เท่าทันการเงินไม่พลาดพลั้งจนจมกองหนี้สินและให้คุณมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ในอนาคตเพราะนี่คือชีวิตจริง ถ้าไม่อยากพลาด และเท่าทันเรื่องการเงินรอบตัว ซึ่งผมจะรวบรวมปัญหาในชีวิตจริง กรุณากด Subscribe นะครับกดติดตาม และกดกระดิ่ง และช่วยเป็นกำลังใจให้ผมในการกด Like กดแชร์ ผมจะนำสาระดีๆมานำเสนอให้คุณฟังทุกๆวันศุกร์และทุกๆวันอาทิตย์นะครับจะมีคลิปใหม่ลงให้คุณฟัง ขอให้ติดตามกันไปตลอดนะครับ เป้าหมายทางด้าน การอาชีพของคนในปัจจุบันนะครับ อาจจะไม่ใช่การทำงานเป็นข้าราชการหรือทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือน แต่การมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มากกว่า ที่จะเป็นเป้าหมายของคนทั่วไป เพราะว่าไม่อยากจะเป็นลูกน้องของใคร มีความเป็นอิสระ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้เงินมากกว่า แต่การมีธุรกิจได้เนี่ย จำเป็นจะต้องมีทุนนะครับต้องมีทุนหนาตั้งแต่แรก อาจจะลำบากหน่อยถ้าไม่มีทุน เพราะต้องไปขอกู้เงินมาเพื่อเริ่มต้นธุรกิจ หรือถ้าอยากจะพัฒนาตัวสินค้าหรือขยับขยายกิจการ ก็จำเป็นต้องใช้เงิน ดังนั้น การกู้เงินจึงมีบทบาทสำคัญของธุรกิจ แต่ก็ใช่ว่าการขอสินเชื่อจากธนาคาร จะได้รับอนุมัติกันง่ายๆนะครับ ลูกค้าที่ไปยื่นขอสินเชื่อ ก็ย่อมมีทั้งข่าวดี ก็คือการให้เงินกู้ หรือข่าวร้ายคือการ ไม่ให้เงินกู้หรือปฏิเสธ บางคนก็ได้รับข่าวดีบางคนก็ได้รับข่าวร้าย นะครับ ซึ่ง ผมจะพูดถึงข่าวร้ายก่อนแล้วกัน ว่า สาเหตุที่ธนาคารเนี่ยเขาปฏิเสธ มี อะไรบ้างเกิดขึ้นได้ยังไงคุณจะได้รู้และ เท่าทัน จะได้เตรียมตัว นะครับ สาเหตุที่หนึ่ง คือคุณไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เนื่องจากธนาคาร หรือสถาบันการเงินเนี่ยครับเขาจะต้องเรียกหลักประกัน สำหรับค้ำประกันสินเชื่อ ซึ่งส่วนใหญ่ธนาคารก็ต้องการเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นที่ดินอาคารสิ่งปลูกสร้าง หรือไม่ก็จะเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งทางธนาคารเขาก็จะพิจารณาดูว่าหลักประกันที่เราเสนอเข้าไปเนี่ย ดูว่ามีปัญหาอะไรไหม มีการครอบครองปกติหรือเปล่า สะดวกในการขายทอดตลาดไหม หลักประกันคุณมีความต้องการสูงไหม ต้องการซื้อสูงไหม ก็จะได้รับอนุมัติ ถ้าเกิด หลักประกันไม่ชัดเจน มันก็ยาก นะครับ ยากมาก หรือ การขาดประสบการณ์ ผู้ประกอบการ หลายคนนะครับจำนวนมาก อยากเริ่มต้นทำธุรกิจเพราะความชอบส่วนตัว หรือแรงบันดาลใจจากการเห็นความสำเร็จของคนอื่น เช่นเห็นคนเขาเปิดร้านกาแฟ แล้วโอ้คนยืนต่อแถวเยอะแยะขายดิบขายดี ก็คิดอยากเปิดบ้าง หรือกิจการอะไรก็แล้วแต่เห็นคนเขาโอ้ ดูดีอยากทำบ้าง ทั้งที่ตัวเขาเองไม่รู้จักเรื่องนั้นๆมาก่อน เช่นเปิดร้านกาแฟไม่รู้จักเรื่องกาแฟเลย เผลอๆบางคนไม่กินกาแฟด้วยซ้ำ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วย นะครับ ขณะที่ผู้ประกอบการที่ต้องการกู้เงินส่วนใหญ่ก็จะคิดว่า ถ้าได้มีลูกค้า เข้าร้านซื้อเท่านั้นเท่านี้สมมุติเป็นกาแฟก็สมมุติวันได้ขายได้วันละ400แก้ว เนี่ยจะมีรายได้เท่าไหร่ เหลือกำไรเท่าไหร่ ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าถ้าไม่มีลูกค้าทำไง แต่ เจ้าหน้าที่ สินเชื่อหรือ คนวิเคราะห์สินเชื่อเนี่ย เขาคิดนะครับ เขาส่วนใหญ่เขาจะตั้งอยู่บนพื้นฐาน เขาไม่ได้คิดอย่างที่คุณคิด <coughs> เขาคิดว่าถ้าเกิด คุณไม่สามารถชำระหนี้คุณไม่มีรายได้จากไอ้ตรงที่คุณมาขอเนี่ยคุณมีรายได้อะไรไหมคุณจะทำยังไง ดังนั้นผู้ประกอบการคนไหนที่มีลักษณะที่มีแง่คิดที่ว่าตนเองจะต้องมีกำไรเจ๋งอย่างเดียวเนี่ยขายดีอย่างเดียวเนี่ย ผมบอกเลยว่า ส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องกู้เงินธนาคารมักจะปฏิเสธการให้สินเชื่อ เพราะเสี่ยงว่าจะต้องเจอปัญหาหนี้เสีย นะครับ ถัดมา ไม่มีรายได้ให้เห็น หาก ธุรกิจของคุณเนี่ย ได้เริ่มกิจการมาบ้างแล้วแต่ไม่ได้นำรายได้หรือรายจ่าย หรือ เงินเนี่ยผ่านระบบบัญชีธนาคารเนี่ย บางคนเนี่ย บอกว่าโว้ ไปธนาคารเสียเวลาเนี่ยไม่เอาเข้า ก็ เอาเงินใส่กระเป๋าไว้เวลามีใครมาเก็บตังค์ก็จ่ายเงินสดเลย ใช้เงินสดหมุนเวียนในธุรกิจ แบบนี้ เสี่ยง ต่อการไม่ได้รับสินเชื่อ เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่มี statement การเคลื่อนไหว ทางการเงินให้ทางธนาคารดู เวลาเราไปขอกู้ธนาคารเขาก็จะดูการเคลื่อนไหวของ บัญชี อย่างน้อยก็ต้อง6เดือนใช่ไหมครับ statement 6เดือน ดูว่าธุรกิจมีรายรับรายจ่ายหรือเท่าไหร่ มีกำไรขนาดไหน มีเงินคงเหลือจากตรงนั้นเนี่ยจากธุรกิจเนี่ยเท่าไหร่ จะได้พิจารณาถูกว่า เจ้าของกิจการสามารถ มีภาระผ่อน ชำระคืนกับธนาคารที่จะขอวงเงินกู้หรือเปล่า แล้ว ถ้ามีจะชำระได้เท่าไหร่ ตัวเลขมันจะบอกได้ครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีตรงนี้ไม่มี statement ไม่มีอะไรให้เขาดูเนี่ย ต่อให้ทำธุรกิจมานานแค่ไหน ทำเงินได้ขนาดไหนมันก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณมีรายได้ตามนั้นจริง ก็ยากที่ จะให้ คนก็เชื่อว่าคุณจะมีเงินมาผ่อนชำระได้จริงไหม ต่อไป ประวัติการชำระเงินไม่ดี เวลาเราไปขอสินเชื่อกับธนาคารเขาก็จะเช็คเครดิตบูโรใช่ไหมครับตรวจสอบชื่อเรากับเครดิตบูโรเพื่อจะทราบประวัติการชำระหนี้ของเรา ถ้าเกิดยังมีหนี้ที่ค้างชำระอยู่ แล้วหนี้ดันเสียด้วยเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ไปติดต่อปรับโครงสร้างหนี้ เชื่อเถอะครับว่า อยาก ปฏิเสธแน่นอน แม้ว่าบางธนาคารเขาจะโฆษณา ว่าโอ้ มีหนี้เสียก็ อนุมัติได้อะไรเงี้ย ซึ่งแต่ ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ไม่มีทางนะครับไม่มีทาง เขาอนุมัติเขาก็ไม่ได้อนุมัติเป็นสินเชื่อธุรกิจเขาอนุมัติเพื่อไปปรับโครงสร้างหนี้มากกว่า นะ ต่อมา ไม่มีแผนธุรกิจ ธนาคารเนี่ย ถ้าไปขอสินเชื่อเขาก็จะขอ ดูแผนธุรกิจ หรือว่าให้เสนอโครงการเข้ามา เพื่อเป็นเอกสารประกอบการพิจารณาสินเชื่อ ว่าธุรกิจของเราเนี่ยดำเนินการยังไง รายรับรายจ่ายเท่าไหร่ ลูกค้าคือใคร ผลกำไรเป็นเท่าไหร่ รวมถึง อนาคตเราจะประกอบธุรกิจยังไง ผู้ประกอบการ ส่วนใหญ่นะครับ พวกรายย่อยเนี่ยจะเจอปัญหานี้ เพราะว่าไม่รู้วิธีเขียนแผนธุรกิจ ไม่รู้จะเขียนยังไง เป็นขั้นตอนยังไง บางทีเขียนออกมาแล้วก็อาจจะไม่ตรงกับข้อมูล บางคนก็ไปจ้างมืออาชีพเขียน นะ โห มืออาชีพก็เขียนซะสวยหรูเลย ลงรายละเอียดอย่างดีเลย แต่ ตัวเจ้าของ กิจการ ไปจ้างเขาเนี่ยตัวเองไม่รู้เลย พอเจอซักเจอถาม เจอเจ้าหน้าที่แบงค์ถาม ซักลงลึกตอบไม่ได้ กลายเป็นผลเสียมากกว่าอีกนะครับ กลับกลายเป็นไม่น่าเชื่อถือไปอีก อย่าลืมว่าผู้พิจารณาสินเชื่อเนี่ย เขาเจอเคสมาเยอะ แล้วเขามี ชำนาญนะเขามีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการพิจารณาสินเชื่อ และมองธุรกิจในมุมต่างๆ ต้องเตรียมพร้อม สำหรับ การ ตรงนี้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นต้องมีแผนธุรกิจ ต่อมา มีทัศนคติที่ไม่ดี ฟังดูแล้วนี่ไม่น่าจะเกี่ยวกับสินเชื่อใช่ไหม <coughs> แต่ เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ตัวผู้ประกอบการหรือผู้ขอสินเชื่อเนี่ย เป็นสาเหตุที่ทำให้ขอสินเชื่อไม่ผ่านก็มี เพราะทัศนคติหรือการแสดงออก เกี่ยวกับการใช้บริการของธนาคาร เพราะว่าเขาอาจจะเคยไป ใช้บริการหรือติดต่อขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินแห่งอื่น แล้วก็ไม่ได้รับอนุมัติหรือว่ามีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดี แล้วก็มาบ่นมาตำหนิมาว่ามา ด่าสถาบันการเงินอันนั้นนะว่าเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เข้าใจธุรกิจเราอะไรเงี้ย บางทีเนี่ยมันเป็นผล ให้ เจ้าหน้าที่สินเชื่อ ของที่กำลังทำเรื่องอยู่เนี่ย เขาก็ มองไปได้ว่าโอ้โห ลูกค้า ท่าทางจะมีปัญหา บางทีก็ไม่อนุมัติ เพราะทัศนคตินี่แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย6เรื่องเนี้ยเป็น สาเหตุของ การที่ไม่ได้รับ สินเชื่อ ก็คือการถูกปฏิเสธ ทีนี้เราลองมาดูว่า แล้วถ้าเกิด จะทำไงให้มีโอกาสให้ได้รับ สินเชื่อ ต้องมีอะไรบ้าง นะครับผมมา แนะนำดูว่าคุณจะต้องเตรียมอะไร ก็ต้องเตรียมหนึ่งเลยเนี่ย เตรียมแผนธุรกิจ เมื่อเราไปยื่นกู้ยังไงเขาก็ต้องขอดูแหละว่าแผนคุณทำอะไรยังไงใช่ไหม คุณต้องเสนอแผนธุรกิจเสนอโครงการ ให้สถาบันการเงิน ทราบว่าคุณเนี่ย มีลักษณะในการดำเนินการยังไงนะครับ แล้วก็มีรายรับรายจ่ายของธุรกิจเท่าไหร่ยังไงบ้างรายรับอะไรบ้าง มีรายจ่ายอะไรบ้าง ลูกค้าของธุรกิจเราเนี่ยเป็นใครบ้าง ถ้า ผู้เขาเรียกอะไร คนที่ส่งสินค้าให้เรามีใครบ้างและเราขายสินค้าให้กับใครบ้างเนี่ย ผลกำไรของธุรกิจเราเป็นยังไง การดำเนินธุรกิจเราในอนาคตเป็นยังไง นะครับพวกนี้คือพวกที่จะต้องมีอยู่ในแผนธุรกิจ ไม่ยากไม่ยาก คุณลอง search ดูในเน็ตก็ได้ว่าแผนธุรกิจ คุณเป็นอะไรคุณก็ลองพิมพ์เข้าไปเลยแผนธุรกิจไอ้นี่นี่นี่เนี่ย ถ้าเกิดยัง ไม่นั่นก็คอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ นอกจากที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นี้ก็ยัง มีสิ่งอื่นๆอีก ซึ่งรายย่อยเนี่ย ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ย มักจะมีปัญหากับแผนเนี่ยว่า ไม่รู้จะเขียนยังไง อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ เมื่อกี้นี้พูดไปแล้วบางทีไปจ้างมืออาชีพเขียน แต่ตัวเองไม่ศึกษาเนี่ยอันตราย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะไปจ้างก็ได้แต่คุณจะต้อง ได้แผนมาคุณก็ต้องมานั่งดูว่า มันตรงกับธุรกิจเราไหม คุณต้องเตรียมคำอธิบายเพราะว่ารับรองว่าคุณถูกซักถามแน่นอน เพราะว่าคนเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อหรือผู้พิจารณาสินเชื่อเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องซักถามคุณ ว่า นี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย คุณก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรคุณต้องเข้าใจในธุรกิจของคุณจริงๆนะครับคุณถึงจะได้อนุมัติ ต่อมาคุณต้องมีอะไรคุณต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ในการขอกู้สินเชื่อ จากสถาบันการเงินยังไงเขาก็ต้องเรียกหลักประกัน สำหรับค้ำประกันสินเชื่อ พวกอาคารที่ดินสิ่งปลูกสร้าง สิทธิการเช่าอะไรพวกนี้นะครับเครื่องจักรอุปกรณ์ เดี๋ยวนี้มีอะไรอีกเดี๋ยวนี้ก็มี สิทธิทางปัญญาก็เข้าได้นะครับต้นไม้เดี๋ยวนี้ก็เข้าสินเป็น หลักทรัพย์ค้ำประกันได้นะครับ อะไรที่เป็น เดี๋ยวนี้ต้อง เดี๋ยวนี้มีอีกเยอะกฎหมายใหม่ออกมามีเยอะ ต้นไม้เนี่ย คิดกันเป็นตารางลูกบาศก์เลยเข้าสินเชื่อได้ แล้วก็ สมมุติไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ก็มีบสย.ค้ำ แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดี นะครับ แต่ถ้าเกิดบสย.ค้ำ คุณต้องเป็นลูกค้าชั้นดีนะ คุณต้องประกอบการมาแล้ว ระยะหนึ่งถึงจะมีบสย.ค้ำได้ ต่อมา มีรายได้ของธุรกิจให้เห็น เมื่อเราไปขอกู้เงินเนี่ย เขาก็จะดู statement ถูกไหมครับ อันนี้เป็นปัจจัยหลักเลย statement ย้อนหลังไปขี้หมูขี้หมาก็ต้องมี6เดือน ดูเพื่ออะไรก็ดูเพื่อตรวจสอบว่าธุรกิจเรามีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ มีกำไรมากน้อยแค่ไหน มีเงินคงเหลือในกิจการหรือเปล่า เพื่อเขาจะได้ประกอบพิจารณาการให้สินเชื่อว่าคุณเนี่ยสามารถ มีปัญญาผ่อน เงินให้เขาได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น คุณควรจะเอา รายได้ เข้าบัญชีใช่ไหมครับ เพื่อให้เห็นว่าเนี่ยธุรกิจของคุณ มีการหมุนเวียนเงิน จะได้มีหลักฐานในส่วนนี้เป็นความน่าเชื่อถือของธุรกิจเราเอง รวมถึงเป็นการยืนยันว่าธุรกิจของเราประกอบการอยู่จริงมีรายรับรายจ่ายจริงมีกำไรจริง สามารถตรวจสอบได้จริง นะครับ ตรงกันข้ามหากธุรกิจที่ไม่มีหลักฐานยืนยัน พวกรายรับรายจ่ายกำไร ของธุรกิจ ก็ คงจะต้องเป็นข่าวร้าย ว่าเขาก็ปฏิเสธ แน่นอนอยู่แล้วครับไม่มี statement ต่อมาก็คือประวัติการเงินต้องดี ปัจจุบันนี้ยังไงก็ต้องเช็คเครดิตบูโรนะครับ ไปยื่นกู้ประเภทไหนก็แล้วแต่ก็ต้องเช็คเครดิตบูโร เพราะฉะนั้นถ้าประวัติการเงินคุณไม่ดี คุณไม่มีวินัยทางการเงินที่ดี คุณก็ทำอะไรกับสถาบันการเงินลำบาก ลำบากแน่นอน ถ้าคุณติดบูโรเป็นเครดิตเสียเมื่อไหร่ คุณก็ยากที่จะมาขอใช้สินเชื่อ คุณลองกลับไปฟัง EP เก่าๆผมนะ EP เก่าๆผมก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องการบริหารหนี้ยังไงใช่ไหมการออมยังไง ที่จะทำให้หนี้ไม่เสีย นะครับ EP ถัดไปผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการขอสินเชื่อบุคคลนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วย นะครับ อย่าลืมว่าผมจะลงคลิปใหม่ ทุกๆวันศุกร์และทุกวันอาทิตย์นะครับ แต่ผมอาจจะมีคลิปแทรกกลางระหว่างสัปดาห์ก็ได้ อาจจะเป็นพวกคลิปเกี่ยวกับเรื่องอย่างไงช่วงนี้ก็ช่วงอะไรพวกเงินเยียวยาเกษตรกร เงิน อะไรอะ การปลด ผ่อนปลน มาตรการผ่อนปลนโควิด-19 ระยะที่1 ระยะที่2 ระยะที่3 อะไรเงี้ย อาจจะคุยเรื่อง พวกนี้และแทรกระหว่างสัปดาห์ นะครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่องเราเพิ่งจะเริ่ม จะได้เติบโตไปด้วยกัน นะครับ วันนี้ dadboardstory พ่อขอเล่า จะจากกันไปแต่เพียงเท่านี้ มีปัญหา อะไรก็ฝากเอาไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเราจะตอบทุกปัญหา นะครับ มีอะไรแนะนำกันก็ฝาก ติชมก็ เขียนมาได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ นอนหลับฝันดีครับ สวัสดี